ความมัน
ไปโรงเรียนก็ไม่ไป
แบบนี้
ไปโรงเรียนก็ไม่ไป
พอไปทีไรก็ไปสาย
โรงเรียนก็ไปสาย
ดาดาดา ดาดาดา ก้าวล้านความระกำช้ำชอกใจที่เธอทำไว้นั้นฉันเค้นมันกลั่นเป็น
และบทเพลงที่สุดแสนจะไพเราะแบบนี้
เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น หากจะช้ำดวงใจ ให้มันช้ำในวันนี้เลย
บุคลิกแบบเท่ๆและสไตล์การร้องที่ไม่เหมือนใครในแบบฉบับของเขาคนนี้
ขายศักดิ์ศรี
แมวเก้าชีวิตดอนสอนระเบียบกับบทเพลงที่มันที่สุด
ทำเธอทำให้ฉัน
และบทเพลงที่เพราะที่สุดตลอดกาลกับสี่ชุดน่าสะสม
ทำมันยาว่ารักจับใจ
มีเก็บไว้ก็เหมือนมีทองไว้ครอบครองหาซื้อได้แล้ววันนี้
ที่ไหนไม่รักแกล้งหลอก
ซีดีและ วี ซี ดี คาราโอเกะเพลงดีมีคุณภาพจากนิธิทัศน์ เอ โอ เอ
ทูลให้ทั้งนั้น
ราชินีลูกทุ่งคนใหม่สุดยอดนักร้องต้นแบบแคทลียา มารศรีได้รับความนิยมต่อเนื่องตลอด สิบห้า ปียืนหยัดเป็นนักร้องลูกทุ่งแท้ๆมีเพลงฮิตอยู่ในใจแฟนเพลงมากมาย
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกันละมังตามชาดังๆให้กลบ
อัลบั้มสามช่าล้วนๆ
เอาโหให้ดังเต็มร้อยฉลองโชคหน่อยบ้านเราโชค
อัลบั้มหวาน
ไป
ล้วนๆ
ปักไว้ตรงรั้วหน้าบ้านแม้นใครเดินผ่า
อัลบั้มเสือสองตัว
นแค่คราวนี้
ทั้งสามชุดมีวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน อี วี เอส และ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั้ง ซี ดี วี ซี ดี คาราโอเกะ
อุ่นเหลือพายเรือมาฝาก
ลูกทุ่งแท้ๆต้องแคทลียา มารศรี
รับรักจ้า
เทคนิคและขั้นตอนการทำสีผมโลแลนพิกเซลเทคโนโลยีใหม่การันตีสีสวยดั่งใจได้ตามชาร์ตพร้อมกลิ่นหอมเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับช่างผมโดยเฉพาะ โลแลนได้สำรวจความต้องการของกลุ่มลูกค้าช่างเสริมสวยพบว่ากว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของช่างเสริมสวยต้องการทำสีผมให้ลูกค้าได้ตรงตามชาร์ตมากที่สุดจึงเป็นแนวคิดให้โลแลนพัฒนาครีมเปลี่ยนสีผมให้ได้สีตรงตามชาร์ตมากที่สุด ด้วยเทคโนโลยี Complete Capsule ปล่อยอนูเม็ดสีเข้มข้นในโครงสร้างเส้นผมชั้นในได้ครบถ้วนสีจึงตรงตามชาร์ต